สวัสดีครับเมลำปางนะครับนะวันนี้จะมาสอนวิธีในการดูเหรียญหล่อฉลุหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี 2518 นะครับองค์ที่หล่อติดชัดๆจะมีลักษณะเป็นเหมือนเส้นน้ำตกครับวิ่งผ่านลาดลงมาเหนือศีรษะหลวงปู่ครับเส้นน้ำตกนะครับวิ่งย้อยหยดลงมานะครับบางองค์ติดชัดติดไม่ชัดขึ้นแต่ความคมชัดแต่ละองค์นะครับนะใต้ร่องมือขวามือเรานะครับจะมีลักษณะเป็นร่องหลุมลงไปแล้วก็มีติ่งเนื้อเกินอยู่บริเวณขาซ้ายจะมีเป็นหลุมอยู่บริเวณใต้มือและมีเนื้อเกินตรงบริเวณเท้าขวามือเราครับเราจะเห็นนะครับนะจะเป็นลักษณะ สโลปกระทะลงไปนะครับหูจะมีความคมชัดนะครับนะถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับจะต่อโค้ดบริเวณตรงชายสังกตินะครับถ้าเป็นเนื้อทองคำหรือเนื้อเงินจะต่อโค้ดตรงสังกติโค้ดนะครับจะเป็นลักษณะโค้ดหยดน้ำนะครับจมลงไปนะครับจะเป็นลักษณะหยดน้ำโค้งมนและตรงกลางครับจะเป็นลักษณะตัวโค้ดนะ นูนขึ้นมาหัวนะครับจะเหมือนหงนะครับหัวจะปลายแหลมส่วนฐานนะครับฐานเป็ดนะครับนะหัวจะปลายแหลมฐานจะเป็นลักษณะเหมือนเป็ดลอยน้ำลายกระหนกพวกนี้ครับจะโค้งนูนสวยงามมากนะครับนะหล่อฉีดผิวเขาจะเป็นลักษณะเป็นตุ่มๆพุนๆนะครับนะถ้าเรียบร้อยเกินไปต้อง โปรดระวังเลยนะครับนะครับผิวนะครับถลอกจะเป็นออกสีน้ำตาลนวะ นี่คือธรรมชาติพระนะครับรอยคราบเบ้าคราบหิ้งติดนะครับพลิกด้านหลังมาตัวนะจะเป็นลักษณะยันจมลงไปตรงข้างหัวตัวนะเป็นลักษณะรูนะครับจมลงไปเช่นกันบริเวณรูครับจะชิดกับเลข6ไทยตรงนี้ เห็นไหมครับเลข0รูตรงเลข6จะชิดกับตัวเลข6เลยแต่เลข9จะห่างครับด้านล่างครับก็จะปรากฏเขียนเป็นปีพ.ศ.สร้าง 2518 ตัวหนังสือจะจมลงไปนะครับนะ ถ้าเราสังเกตขอบนะครับนะพวกนี้จะเป็นขอบ2ขอบขอบจะเหมือนประกบกันมีแผ่นหน้าครึ่งหนึ่งแผ่นหลังครึ่งหนึ่งมีรอยแยกรอยล่องกลางรอยประกบ มีแผ่นหน้ากับแผ่นหลังเหมือนเอาขนมปัง2แผ่นมาประกบกันใต้ฐานฝั่งซ้ายมือครับจะมีรอยเจียนะครับพอหล่อเสร็จก็จะมีเดือยเขาก็เลยตัดเดือยออกเพื่อให้เกิดความสวยงามและไม่เกิดความคมเวลาห้อยใช้จะโดนลำตัวเรานะครับนะครับเราจะเห็นเป็นลักษณะรอยแทงตะไบหรือรอยเจีย แกะได้เหมือนหลวงปู่มากและสวยงามมากนะครับงานสมัยนั้นถือว่า จี๊ดสุดๆทองคำใครมีผมรับเช่าหลักล้านเนื้อเงินหลักแสนส่วนเนื้อทองแดงหรือนวะองค์หลักหมื่นหลายหมื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ